สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCC วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเซต macro รัวสกิล Lightning Land นะฮะก็เนื่องด้วยเพื่อนๆสอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะทำไมเห็นผมไปฟาร์ม COP เนี่ยทำไมสกิล macro สกิล Lightning Land เนี่ยทำไมมันรัวจังนะครับทั้งๆที่ตั้ง1 millisec เหมือนกันนะฮะบางคนก็ตั้ง 0.1 นะครับแต่ทำไมมันกระตุกนะฮะทำไมมันไม่รัวนะครับโอเคเดี๋ยวผมให้ดู macro ปกตินะฮะอันนี้คือ macro ปกติทั่วไปที่ผมจะใช้ประจำนะฮะก็คือเป็น1 millisec นะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ จะลงได้ประมาณ5วงนะฮะเนี่ย5วงแล้วมันก็จะหายนะครับแล้วเวลายิงบอสหรือว่าอันนี้คือตีว่าบอสแล้วกันนะครับเวลายิงเนี่ยมันจะกระตุกแบบนี้นะฮะเห็นไหมกระตุกกึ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 กก่อนที่มันจะไปรัวนะฮะโอ้อันนี้มัน damage มันนั้นไปนะฮะต้องถอดออกก่อนให้มันเบาๆหน่อย เนี่ยมันจะกระตุกอย่างเงี้ยกึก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 นะครับผมแต่ทำไมเวลาเห็นผมไปฟาร์ม CP แล้วมันรัวจังนะฮะผมเซต macro ยังไงไอ้เจ้าตัว macro ที่ผมเซตเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับแต่ให้ดูความรัวของมันก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมลอง test แบบวงให้ดูนะฮะเมื่อกี้เนี่ย macro 1 millisec จะเห็นว่ามันออก5วงใช่ไหมฮะแต่พอผมเซตอีกแบบหนึ่งนะฮะมันจะออกประมาณราวๆ6-7วงโดยประมาณนะฮะก็เดี๋ยวให้ลงให้ดูนะฮะ1 2 3 4 5 6 7เห็นไหมมันเป็นคาบ6คาบ7นะฮะ6กำลังจะไป7วงนะครับซึ่ง1 millisec เนี่ยมันได้5วงใช่ไหมแล้วลองดูความรัวนะฮะเห็นไหมมันรัวเลยมันไม่มีมาแบบว่ากระตุกเลยมันรัวไปเลยนะครับ วิธีการเซตเนี่ยเซตยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะฮะก่อนจะไปดูกันฝากเพื่อนกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กับช่อง NCC ของเราด้วยนะครับผม ไปดูกันฮะ
ติ Ragnarok TH จักรวาลแร็กใหม่เปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว มีเงินคืนผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
โอเคก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนที่เราจะไปรัวสกิล Lightning Land ได้นะฮะเพื่อนๆจะต้องทำลด fix 1.5 ก่อนนะฮะของผมทำลด fix 1.5 เนี่ยจากรองเท้าธานอสลด 0.5 นะครับผมแล้วก็ไอ้เจ้าตัวหมวกนะฮะหมวกมี 0.2 นะครับผมแล้วก็ไอ้เจ้าตัวออฟนะฮะออฟเนี่ยมันลด ออฟตัวนี้นะครับผมมันลดอีก 0.3 นะฮะอันนี้ 0.5 บวก 0.5 นะครับผมรวมเป็น 1 ใช่ไหมฮะแล้วก็ผมทำปีกนะครับผมลด fix อีก 0.5 นะฮะก็เท่ากับลด fix ครบหมดแล้วนะครับเป็น 1.5 นะฮะลำดับถัดมานะครับผมเราจะต้องทำเป็น VCT 100 ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ทำ VCT 100 นะฮะก็ทำ530 ของผมเนี่ยเลือกทำเป็น 530 นะครับก็คือ Dex คูณ2นะฮะแล้วก็บวก Int นะครับผมอ่ะ Dex ของผม 125 บวก 44นะฮะก็คูณ 2 แล้วก็ไปบวก Int 125 แล้วก็บวก 68 นะฮะก็ทำเขาเรียกว่าทำให้มันได้ stat รวม 530 ขึ้นไปก็จะทำให้เราไร้หลอดนะครับผมแล้วก็ของที่เพื่อนๆจะต้องทำอีกนะฮะนั่นก็คือรองเท้าธานอส combo กับอาวุธนะครับผมรองเท้าธานอสเนี่ย combo กับอาวุธมันจะลด cooldown ของสกิล Lightning Land ลด cooldown ไป 1 วินะครับผมแล้วก็ ในส่วนโล่นะครับผมเพื่อนๆจะต้องมีโล่กิมมัว LT นะฮะถ้าเกิดไม่เขาเรียกว่าไม่เกรดเนี่ยนะฮะก็จะได้ลด cooldown ไป 0.3 แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเกรด C ขึ้นไปนะฮะก็จะได้ลดอีก 0.3 เท่ากับเป็นโล่อย่างเดียวเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆเกรด C นะก็จะลด 0.6 นะครับรองเท้า combo กับอาวุธลด1นะฮะเท่ากับเราลดไป 1.6 นะครับผมส่วนสกิล LL เนี่ยนะฮะหรือว่า Lightning Land เนี่ยนะฮะ cooldown มันอยู่ที่ 2 วินะครับเราลดไป 1.6 นะครับเท่ากับเหลือ 0.4 นะครับก็พอที่จะทำให้เรารัวได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ FPD เนี่ยควรทำไว้สัก 184 ขึ้นไปนะครับเป็นอย่างต่ำนะฮะทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนของ macro ที่ปกติเนี่ยผมจะใช้เล่นประจำนะฮะแต่ไม่ใช่ macro ที่รัวนะครับเป็น macro เขาเรียกว่า macro ประจำที่เล่นทุกอาชีพเลยนะครับ ก็จะเป็น macro หน้าตาแบบนี้นะฮะของผมใช้เป็นของยี่ห้อ Corsair นะครับผมใช้เป็นคีย์บอร์ดในการเซตนะฮะผมได้ตั้งไว้ที่ F2 เพราะว่าผมเอาสกิลที่ผมใช้ประจำเนี่ยจะเอาไว้ใช้ที่ F2 นะครับแล้วก็กด F2 ไปกดเมาส์1ทีนะฮะไอตัว Record ตั้งแบบนี้ตั้ง1 millisec นะครับ General ตั้งแบบนี้นะฮะ Advanced เนี่ยตั้งแบบนี้นะครับก็เป็น Toggle แล้วก็ Repeat แล้วก็1 millisec นะฮะตั้ง F2 เวลาใช้เนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเวลาเราใช้นะปุ๊บอันนี้คือ 5 วงปกตินะครับไอตัว macro นี้เนี่ยนะฮะผมก็ใช้เล่นทุกอาชีพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไอเจ้าตัว Silvia Rainstorm นะฮะก็ใช้ macro แบบนี้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็น macro ของ Holy Cross ของ Server Classic ก็ macro นี้ Steel Beast Steel Gipnia macro นี้หมดเลยอ่ะแล้วคราวนี้เนี่ยเราใช้ macro นี้เนี่ยนะครับมันกระตุกนะฮะ มันจะมีจังหวะกระตุกแบบนี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นกระตุกไหม แบบนี้นะครับผมก็เลยลองตั้งเซตอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเปิด macro ให้ดูนะฮะ อันนี้เนี่ยคือ macro ที่ผมใช้ประจำใช่ไหมปกตินะครับอันนี้เนี่ยไม่ใช้แล้วถ้าเกิดเราจะเอารัวนะครับเอารัวเนี่ยต้องมาใช้ macro นี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็น macro F2 แล้วก็กดเมาส์2ครั้งนะฮะเป็นการเขาเรียกว่ายิงไปด้วยเดินไปด้วยนะครับก็เป็นการตัดแอนิเมชันตัวละครนะครับมันเลยทำให้เราสามารถรัวสกิลได้เพิ่มขึ้นนะฮะจากปกติที่ผมตั้ง1 millisec เหมือนกันของ macro ตัวเก่าอันเนี้ยนะฮะ1 millisec เหมือนกันจะลงเวทได้ทั้งหมด5วงนะครับแต่ยิงไปด้วยเดินไปด้วยลงได้เกือบ7วงนะฮะบางทีก็7วงถ้าเกิดเซิร์ฟไม่เขาเรียกว่าเซิร์ฟไม่หน่วงนะฮะเซิร์ฟไม่หน่วงเนี่ย7วงแต่ถ้าเกิดเซิร์ฟหน่วงๆหน่อยนะฮะก็จะประมาณ6ไปปลาย7อะไรประมาณนี้นะฮะส่วนวิธีการเซตยังไงนะครับเดี๋ยวผมเซตให้ดูเลยแล้วกันนะครับวิธีการเซตก็ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เนี่ย ผมว่าไอตัว macro เนี่ยมันน่าจะไม่แตกต่างกันมากนะของแต่ละยี่ห้อนะครับน่าจะใกล้ๆเคียงกันนะครับ วิธีเซตของยี่ห้อ Corsair แล้วกันนะครับก็กดตรงนี้นะฮะแล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกมาตรงคำว่า macro นะครับเสร็จแล้วเนี่ยอยู่หน้าต่างนี้นะฮะให้เพื่อนๆมาที่ General ก่อนนะครับเปิดคีย์เปิดเมาส์ก่อนนะฮะเปิดเมาส์ให้มันคลิกได้ถ้าเกิดเป็นของคนอื่นเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมให้เพื่อนๆเปิดมาอย่างนี้นะฮะให้มันคลิกเมาส์ได้นะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆกด Record นะครับแล้วก็กด skill ที่เราลงไว้อย่างเช่นของผมลง F2 นะครับกด F2 1 ครั้งแล้วก็กดเมาส์1คลิกนะครับแล้วก็กดเมาส์อีก1คลิกกดคลิกตรงปิดเลยก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะ เสร็จแล้วก็เท่ากับเมาส์2คลิกใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะฮะให้เพื่อนตั้งเป็น1นะครับ เนี่ยตั้งเป็น1เลยนะฮะกด1ให้หมดนะครับผมอันนี้ก็ตั้ง1นะครับผมตั้ง1ให้หมดนะฮะหน้านี้เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่า1หมดแล้วใช่ไหมก็เลื่อนมาตรงคำว่า Advanced นะครับแล้วก็ให้เลือกคำว่า Toggle นะครับผมแล้วก็เป็น Repeat ตัวนี้นะฮะแล้วตั้งตรงนี้เนี่ยเป็น1 millisec หลังจากนั้นก็ตั้งตรงนี้เป็น F2 นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเสร็จสรรพหมดแล้ว macro เราเสร็จสรรพแล้วนะฮะแล้วก็ไปดูในเกมนะครับผมพอมาดูในเกมปุ๊บนะฮะคราวนี้เนี่ยเวลามันยิงเนี่ยมันจะเดินไปด้วยเห็นไหมเห็นตัวผมเดินไปด้วยไหม เห็นวงเวทที่มันเดินตามไปด้วยไหมฮะ แล้วคราวนี้ดูวงเวทนะครับผมจากตอนแรกตั้ง1 millisec ธรรมดาแบบไม่ได้เดินตัดแอนิเมชันตัวละครนะครับก็จะได้แค่5วงนะฮะอ๋อผมลืมบอกไปว่าการเซต macro เดินตัดแอนิเมชันตัวละครเนี่ยไม่ผิดกฎอะไรนะครับผมมันไม่ใช่การเขาเรียกว่าตัด motion อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะฮะมันเป็นการตัดแอนิเมชันระหว่างที่เวลาเราส่ง skill เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นมันมือมันออกไหม เห็นไหมมือมันออกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการตัดแอนิเมชันตัวละครเฉยๆนะฮะเดี๋ยวดูวงเวทนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ2 3 4 5 6ประมาณ6 5 7อยู่ที่ว่าเซิร์ฟเวอร์กระตุกหรือไม่กระตุกหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมลองกดอันนี้กดกูยักษ์พุดดิ้งนะฮะนี่2 3 4 5 6 7เห็นไหม7วงนะครับผมลองดูอีกรอบนะฮะ1 2 3 4 5 6 7วงเห็นไหมเห็น7วงเลยใช่ไหมฮะแล้วคราวนี้ดูตอนลง damage นะฮะ1นี่เห็นไหมฮะรัวจัดเลยนะครับผมโอ้โฮรัวมากเลยนะฮะ นี่เห็นไหมแค่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถ damage สูงขึ้นได้เขาเรียกว่า DPS สูงขึ้นแล้วกันนะครับเพราะว่าเราตัดแอนิเมชันตัวละครตอนจังหวะที่มือมันโยกเนี่ยนะฮะเพื่อนๆเห็นมือโยกใช่ไหม เนี่ยเวลาเราเดินไปด้วยมันจะ มือมันจะไม่ได้โยกขนาดนั้นเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม แบบนี้นะครับ โอเคนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะก่อนจากกันไปฝากเพื่อนกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กับช่อง NCC ของเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ